เอามาดูการฝึกโยกเกียร์นะครับลองโยกเป็น1 2 3 4 5ลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง
นะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง
โยกให้ถูกจับให้มันมั่นใจนะครับอย่าไปทำมือกลางๆมันจะ
ไปข้างหน้า ค่ะ แล้วก็พอเกียร์สองก็ลงมาแล้วก็ถอยตรงกลาง
ผิดพลาดได้ เกียร์สองเนี่ยคือการเข้าเกียร์ว่างก่อน
นี่ไงใช่ป่ะ
เสร็จแล้วผลักซ้ายลงข้างล่าง
ผลักซ้ายลงล่าง
โอเคแล้วก็ว่าง ว่างก็คือการผลักขึ้นข้างบนอย่าผลักเกินครับอย่าผลักเกิน
ก็ ข้างบน อันนี้คือเหรอ
หนึ่งไม้
ไม่ไปแล้วไปแล้วแป๊บนึง
หนึ่งไม้
หนึ่ง
ว่าง สอง ทำไปครับซ้อมไป มันจะหนักนะเราค่อยๆคิดแล้วทำไป
เดี๋ยวแค่ ข้างหน้า
ไล่ไปเรื่อยๆ
แล้วก็เกียร์ว่างแล้วก็ข้างหน้าข้างบน
ครับ
แล้วก็ลงมาข้างล่างเกียร์ว่าง
ถูกต้อง ถอยด้วยโยกฝึกทุกเกียร์ครับฝึกทุกเกียร์เพราะเกียร์ที่จะได้ใช้บ่อยคือหนึ่งกับถอย
เกียร์ถอยคือ
โอเค
เกียร์ถอย
ว่าง
อันนี้ก็เกียร์ว่าง
ครับ ว่างโอเคปล่อยเท้าก่อนปล่อยเท้าก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะเกร็งเกินไป
ค่ะ
พักขาบ้างอะไรบ้างเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นแต่ว่า
หนอน
ทุกทีที่เราจะซ้อมถ้าผมบอกว่าซ้อมเกียร์ก็คือเหยียบคลัตช์ใช่ไหมล่ะเหมือนการที่เราจะขับจริงตาคือมองไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับซ้อมเกียร์
ค่ะ เอาเกียร์
เข้า1 2 3อะไรนั่นแหละไล่ไปนะครับไล่ไปให้มันถูกแล้วจำวิธีการใช้งานเวลาขับจะได้ไม่ต้องมามองแอบมองอะไรเงี้ย
คลัตช์แล้วก็หนึ่ง
เวลาเป็นเกียร์ว่างคือมั่นใจว่าผลักขึ้นไปทีเดียวเลยนะไม่ต้องไปโยกไม่ต้องไปอะไรมัน
สอง สาม สี่
อันนี้เป็นการกำลังฝึกเทปซองอยู่นะครับเทปซองในการ ฝึก
ห้า
อุปกรณ์ในรถก่อนนะครับ ถอย
ถอยหลัง
แล้วก็ว่าง โอเคครับปล่อยคลัตช์ อันนี้พักก่อนทีนี้พูดถึงเรื่องระบบไฟนะครับเปิดไปที่ตำแหน่ง on โอเคอันนี้คือ on แล้วนะครับถ้ากดหนึ่งครั้งแล้วก็เหยียบคลัตช์คือสตาร์ทได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอาระบบไฟก่อนปล่อยเท้านะไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ
ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ
ไปยังไม่เป็นเลยอันนี้
อันนี้ยังไม่เป็นนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นรถต่างประเทศจะอยู่ฝั่งโน้นถ้าอยู่ประเทศไทยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเคาะขึ้น
ค่ะ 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 พอขึ้น
ใช้2นิ้วครับจะได้มีแรง
ตรงนี้เหรอ
โอเคเคาะขึ้นเลย อันนี้คือต้องสุดต้องดันพื้นเพดานเลยนะครับพอแล้วเดี๋ยวหัก
เหรอ
ให้ขับไปความรู้สึกไปด้วยบางทีมันเป็นเรื่องง่ายๆแหละแต่ว่าเราไปเก่งไปอะไรกับมันมากเอาลงตรงกลางก็คือเป็นว่าไอเป็นปิดไฟครับ ไม่ต้องไปมือไปหมุนอะไรเลยนะลักษณะคือการอย่างนี้ขึ้นลงลงขึ้นแค่นี้นะ
ทำยังไง ค่ะ
ลองดู
ขึ้น
ตาไม่ต้องมองครับมูนมองไปข้างหน้าเหมือนเราขับ
อันนี้คือเลี้ยวซ้ายเหรอคะ
ใช่
อันนี้ลง
ลงอีกทีนึงก็เป็นเลี้ยวขวา
แล้วก็ลงอีกทีหนึ่งอ๋อ
แล้วเวลาใช้งานนี่เวลาขับเราไม่ต้องมีคำถามนะครับเพราะว่าผมสั่งปุ๊บนี่
อืม
ทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเวลาขับขยับรถไปแล้วอ่ะคำถามมาปุ๊บมันรอให้บอกแล้วทีนี้มันจะมีปัญหากันได้ให้เราทำจนชิน
อืมค่ะ
นะปิดไฟครับ
ใช่
โอเคทีนี้ค่ำมืดมาเปิดไฟหรี่คือการหมุนเห็นนี่นะหมุนเอาหมุนข้างหน้าหมุนไปข้างหน้า
นี่เหรอ
หนึ่งครั้งคือไฟหรี่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสถานะอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มืด
อืมค่ะ
อ้าวอีกหนึ่งครั้งเป็นเปิดไฟหน้ารถ โอเคนะครับรถประมาณนี้เป็นทุกคัน นะอ้าวปิดไฟครับ แต่ไปศึกษารายละเอียดเรื่องคันอื่นด้วยนะรถเบนซ์รถ BM รถอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีแบกแนวของเขาไปนะต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่ง เลิกใช้ก็ปิดนะครับไม่มีการใช้งานก็ปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่ไปหมดนะครับ ตอนนี้รถไม่ได้สตาร์ทนะครับทีนี้มาพูดถึงฝั่งโน้นนะครับถ้าเราต้องการปัดน้ำฝนนะครับดันเข้าหาตัวเองเป็นน้ำฝนฉีดเข้ามานะครับ
ดันเข้ามา ดันเหรอคะ
ครับดันเข้ามา กด เห็นไหม
อืม
อีกทีนึงประมาณ5วิขึ้นไปน้ำมันจะได้เอาน้ำขึ้นมาด้วย
มันคือกดแช่เหรอคะ
แล้วก็ปล่อยครับเอาตามใจชอบของเราประมาณ5วิขึ้นไปแล้วปล่อยได้เลยถ้ามันสะอาดแล้วก็ปล่อยมันไปถ้าฝนตกมานะครับให้เคาะลงไปเหมือนเคาะไฟเลี้ยว1ครั้งเบาๆ
อืม
โอเคถ้าระดับ1มันจะช้านี่ไม่ใช่ระดับ1แล้วนะครับเป็นระดับ2แล้วเพราะว่าเราเคาะเกิน
อืม
นะครับมันจะมี3ระดับนะเอาขึ้นทั้งหมดโอเคอันนี้คือเป็นปิดการปิดใช้งานนะครับถ้าฝนตกเคาะลง1ครั้ง
อืม
โอเคอันนี้มันจะช้านะครับเอาน้ำขึ้นมาด้วยฉีดน้ำด้วย อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับโอเคนะ ระดับ2ฝนตก
ฝนตกระดับสอง
เคาะลง ระดับ3ไม่ใช่เกินแล้วบ่โอเคถูกต้องทุกอย่างนะครับเอาขึ้นทั้งหมด นั่นคือการปิดนะครับโอเคละถ้ามันยังไม่ปิดอีกก็เคาะขึ้นจบเลยนะครับมีแค่นี้แหละขั้นตอนไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากแล้วก็ระบบพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมากนะครับไปศึกษาอีกทีหนึ่งว่ามันเกี่ยวกับส่วนมากเป็นเครื่องเสียง แล้วก็เป็นการรับโทรศัพท์แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็สตาร์ทลองเหยียบคลัตช์สตาร์ทครับ เช็คเกียร์ก่อนอีกทีหนึ่งก่อนเพื่อความชัวร์ ซ้ายขวาต้องชิดมุมไว้โอเคถูกต้องครับสตาร์ทได้เลย โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในรถแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับชื่อเล่นอะไรนะครับ
น้อยค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามคุณน้อยนะครับประเทศอะไรนะ
เยอรมันค่ะ
เยอรมันอ๋อมาเยอรมันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามผลงานพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มการขยับรถแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ